เออตัวนึงที่ไม่อยู่ในนี้เนี่ยไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้คือตัวแบตเตอรี่ นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ก็เป็นถ่านอัลคาไลน์ธรรมดา นะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหามากมายก็ดูว่าหลังเลิกงานแล้วเนี่ยก็คือถอดมาเก็บให้เรียบร้อย นะครับ ต่อมาเครื่องมือวัดระยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ตรวจสอบการระยะกับหมุดหลักมาตรฐานคือหลังจากที่เราตรวจสอบ นะระบบภายในบอยเนี่ยต้องเอาเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ไปตรวจสอบกับหมุดหลักมาตรฐานซึ่ง ขณะนี้นะเท่าที่ทราบมีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยคือที่ กรมชลประทานที่ปากเกร็ดนะฮะแถวแถววัดชลประทานปากเกร็ดนะครับ อันนั้นจะมีหมุดนะที่เขาทำไว้เป็นหมุดมาตรฐาน นะเราต้องไปตรวจสอบตัวนั้น นะครับปรับแก้ระยะตรงนั้นให้เรียบร้อยแต่ถ้าคุณไม่มี password ในการที่เขาปรับแก้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ สิ่งที่ควรจะทำก็คือไปวัดแล้วเกิด error เท่าไหร่ error นี้นี่เป็นค่าคงที่หมายว่าคุณวัดระยะ กับมาตรฐานแล้วผิดไปสองเซน คุณก็ขีดไว้ว่านี่มันเออเออเป็นผิดไปบวกสองเนี่ยบวกสองเซน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณวัดระยะเนี่ยคุณก็ต้องไปแก้โดยลบสองตลอด ครับ ต้องไปลบสองกับระยะจริงตลอด ระยะที่วัดได้ก็จะเป็นระยะจริงใหม่ทีขอโทษทีนะคือว่าระยะที่วัดได้เนี่ยเป็นระยะจริงใหม่ที นะครับ แต่ถ้าเรามี password ที่ใช้ในการปรับแก้ตัว เครื่อง มือวัดระยะทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ยเราก็ปรับแก้ทีเดียวถ้าไม่ได้ก็คือจดเป็น error เอาไว้ error ตัวนี้จะเป็นค่าคงที่นะครับที่วัดระยะหนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตร หรือร้อยเมตรสองร้อยเมตรเนี่ยก็จะผิดไป นะเท่ากันหมดนะครับ เป้าต่อมาก็คือขากล้องขาเป้า ปริซึม แบตเตอรี่ที่ใช้ นะ แบตเตอรี่ที่ใช้นี่คือว่ามันมีตะกันเกิดขึ้นไหมเวลาใช้แบตเตอรี่ที่ชาร์จแล้วเนี่ย จุดสัมผัสของมันเนี่ยควรจะหงายขึ้น นะครับไม่คว่ำเพราะถ้าเกิดเราคว่ำลงเนี่ยเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้วไฟฟ้าเนี่ยมันจะลงตาม กราวไปเลยนะก็จะหมดไปแล้วเวลาใช้งานควรจะชาร์จให้หมดใช้ให้หมดซะก่อนเราค่อยชาร์จนะครับ ไทแบตก็ควรจะตรวจสอบด้วยว่าสภาพของไทแบตปุ่มควงต่างๆตัวล็อกอยู่ในสภาพดีไหม เพราะพวกนี้ทำให้เกิด error ได้เหมือนกัน แล้วก็ปริซึมถ้ามีปริซึม pole ก็ ที่ใช้ในการวัดระยะอย่างอย่างคร่าวๆเนี่ยก็ควรจะตรวจสอบด้วย เพราะฉะนั้น ขาของกล้องขาเป้าขาปริซึมนะครับ แยกชนิดให้ถูกแบ่งชนิดให้ถูกนะตามการใช้งานไม่ได้มีอยู่ขาอยู่สองตัวใช้หมดนะครับแล้วงานก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ การปรับแต่ง